สวัสดีครับแซมมีรถสวยๆมาแนะนำอีก1คันนะครับผมเป็น Revo ตัว Smart Cab หน้าหล่อ นะครับปี 2021 นะครับเป็นแบบแคป มีแคลรี่บอยทรงเก๋งนะครับสีขาวคันนี้เลขไมล์ 58,000 เท่านั้นนะครับแซมเปิดจำหน่ายราคา 394,000 บาทนะ รถสวยครับคันนี้รถสวยแน่นอนนะครับกทก็สวยด้วยกท1770นะครับอ่ะลองดูสำเนาเล่มก่อน ปี 2021 นะครับผมคันนี้นะ150 แรงม้า 2,400 ซีซีนะครับปี 21 แท้นะครับผม 21 แท้ๆเลยเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับอ่ะมาดูรอบคันก่อน นะ นี่มาดูยางก่อนเลย ยางเป็นของมิชลินนะครับขอบ 16 นิ้ว ปี 21 นะครับผมยางติดล้อปี 21 นะครับ รอบคันก็พวกกระจกมองข้างรวมไปถึงมือเปิดเป็นสีดำด้านนะครับ ดูชัสซี ปิ๊งเลยดำปืดเลยนะครับดู ไม่มีสนิมเลยนะครับ นี่นะ แคดี้บอยทรงเก๋งนะครับนี่ 1770 นะครับกท1770นะ ลองดูก่อนถูก ไม่มีสนิมเลยนะครับถ้อยทรงถ้อยเสีย นะครับล้ออะไหล่สวยงามอยู่นะดู สวยมากนะครับผม ลองดูตัว แคลรี่บอยกันนิดนึง นะครับผม อันนี้คือยังไม่ได้มีการทำความสะอาดนะครับผมก็จะเดิมๆอยู่นะครับ ท้ายก็สวยงามเดิมๆนะครับสวยงาม นะครับผม 4L คมๆนะ สวยงามสวยงามนะครับผม ลองไปดูในส่วนของตัว ห้องเครื่องกันบ้างนะครับ นี่นะ ตัวนี้เป็นตัวหน้าหล่อนะครับผมหน้าหล่อ กระจังหน้าก็คือเป็นโครเมียมนะครับตัดกับตัวเปียโนแบ็กนะครับสีดำเงานะครับผม ไฟหน้าเป็นแบบ หลอดไส้นะครับฮาโลเจนสีเหลืองๆนวลๆนะ เดิมๆครับน็อตฝาหน้า ปั๊ม toyota นะครับปั๊มลมสวยงามเบรก ABS นะ ห้องเครื่องสวยงามนะครับผม ดูน็อตแก้มสวยงามนะครับผม มา นี่ สวยอยู่สวยอยู่นะครับผม คานเดิมๆครับตัว R ชัดเจนนะครับ นี่นะสติกเกอร์หม้อน้ำตัว L ชัดเจนนะครับ นี่นะครับ ชัดเจนนะครับแผ่นเพจนะครับเดี๋ยวลองดู เลขชัสซีนะครับ ก็คือตรง frame number นะครับผมตรง frame number ตรงนี้เดี๋ยวทำให้ดูก่อนนี่นะ frame number ตรงเนี้ยลงท้ายด้วย 0708 นะเดี๋ยวเราลองมาเทียบ กับตัวสำเนาเล่มนิดนึง นี่นะ ชัดเจนนะครับ 0708 นะครับผมเดิมๆไม่มีการตัดต่อแน่นอนนะครับ นี่สวยงามอยู่นะครับผมน็อตแก้มน็อตเกิมน็อตฝากระโปรงหน้าเดิมๆ นะครับผม หน้าเดิมๆท้ายเดิมๆนะครับคันนี้ นี่นะเดิมๆเลย มา ตรวจสอบสำเนาเล่มกันเรียบร้อยมาดู นี่บ้างนะครับผมเป็น smart cab แบบ cab เปิดได้นะครับ สติกเกอร์มกตัวปี 2021 ขึ้นเนี่ยจะอยู่ตรงด้านคนขับแล้วนะครับไม่อยู่ห้องเครื่องนะนี่ชัดเจนนะไม่มีรอยแกะรอยแงะเลย นี่นะครับซอกเสาบีฝั่งคนขับสวยงามนะ ถือว่ายังใหม่อยู่นะครับ เลข ที่ออก 58,511 กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะครับ หน้าจอตัวนี้แบบใหม่แล้วนะครับเป็นแบบระบบสัมผัสนะครับ touch screen นะครับมาพร้อมกับ เกียร์เดินหน้า 6 speed 6 จังหวะนะครับผมสวยงามนะ สวยงามสวยงามอยู่นะครับผม แอร์เป็นแบบอนาล็อกนะเป็นแบบ manual เลยนะครับผมมาตรฐานถุงลมนิรภัย คู่หน้านะครับผม คันนี้แซมเปิดจำหน่ายอยู่ที่ 394,000 บาทนะครับเป็นตัวหน้าหล่อปี 2021 เป็นแบบมีหลังคาแคลรี่บอยนะ ใครสนใจก็โทรหาแซมได้นะครับ 0863543692 นะ 0863543692 นะครับ รถสวยๆเลยซื้อเงินสดก็เป็นราคานี้เลยนะครับรวมแวตให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม รถจอดอยู่ที่เทพารักษ์นะใครสนใจโทรหาแซมครับ 0863543692 นะครับผม 0863543692 ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับผมโอเคครับไปแล้วนะสวัสดีครับผมสวัสดีครับ